กลับเข้าสู่ข่าวในช่วงที่2ของเช้าวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นในขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ได้ติดตามสถานการณ์และเร่งดำเนินการอย่างใกล้ชิด วันนี้คุณพูนพงษ์ นัยนาภากรท่านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์จะมาให้ข้อมูลโดยกฤษ รวิวรรณครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของราคาสินค้านะครับกระทรวงพาณิชย์ดูแลเรื่องนี้อย่างไรวันนี้พูดคุยกับคุณพูนพงษ์ นัยนาภากรรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติกับเราอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านรองปลัดครับ
สวัสดีครับคุณกิตครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ท่านรองครับขณะนี้สินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการหลายหมวดปรับราคาขึ้นจะซ้ำเติมสถานการณ์หรือเปล่ากระทรวงพาณิชย์เข้าไปดูแลยังไงครับ
ครับตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ทุกประเทศเนี่ยประสบปัญหาลักษณะเดียวกันนะครับก็คือเงินเฟ้อ ก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมีราคาแพงขึ้น ของประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับ
ครับ
ของกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ นอกจากจะขอความร่วมมือผู้ประกอบการ ผู้ผลิตสินค้าช่วยกันตรึงราคานะครับเพื่อช่วย เหลือค่าครองชีพประชาชนแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ในฐานะประธาน คณะกรรมการว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ ต้องเรียกว่าต่ออายุนะครับ ประกาศคณะกรรมการกลาง
ครับ
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการก็กำหนดสินค้าควบคุมนะครับก็46รายการ นะฮะออกไปอีก1ปีนะฮะ
ครับ
นี้ก็จะเป็นสินค้า ที่จำเป็นนะครับในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในส่วนของ ทางกระทรวงเนี่ยเราได้กำชับทางพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย ให้ติดตาม ราคาสินค้าและก็ภาวะสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างใกล้ชิดทุกวันนะครับ มีการจัดชุดออกตรวจทุกวันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงเนี่ย ต้องเรียกว่า ไม่ให้ทางผู้ประกอบการนะครับหรือร้านค้าเนี่ย ใช้ช่วงเวลานี้ฉวยโอกาสขึ้นราคา
ครับ
นะครับสูงเกินสมควรนะครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยมั้งใช่ไหมฮะการค้าที่เกินสมควรเนี่ย
ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน7ปีนะครับ
อืม
ปรับไม่เกิน 140,000 บาท
อืม
นะครับ
นะ
ก็ช่วง ในรอบ7วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับรายงานจากทางพาณิชย์จังหวัดนะครับว่า
ครับ
ออกตรวจเนี่ย ก็จะมีทั้ง ห้างโมเดิร์นเทรดห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ร้านค้าตลาดสด แล้วก็ตรวจไป ประมาณเกือบ 2,000 แห่งนะครับตอนนี้ในช่วง
ครับ
7 วัน ก็ยังได้รับความร่วมมือนะฮะก็ร้านค้าก็ปิดป้ายแสดงราคาสินค้า
อืม
นะครับแล้วก็ราคาก็ยังอยู่ใน สถานการณ์ที่ยังไม่พบการฉวยโอกาสนะครับก็ยังตรวจอยู่นะครับถ้าเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีกฎหมายอยู่2ฉบับที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยสินค้าและบริการ
ฮะ อืม
นะฮะอันนี้ก็จะเน้นในสิ่งที่ได้บอกเมื่อสักครู่ครับว่า
ครับ
ต้องมีการปิดป้ายแสดงราคาชัดเจนแล้วก็ ไม่มีการกักตุนหรือฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้านะครับ ส่วนอีกฉบับหนึ่งก็เป็นพระราชบัญญัติมาตราชั่งตวงวัดอันนี้ก็สำคัญนะครับ
อืมครับ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การบรรจุหีบห่อนะครับอย่าง ล่าสุดก็ แก๊สหุงต้มใช่ไหมครับที่วันนี้ก็ขยับราคา
ครับ
นะฮะถังที่เราใช้กันในครัวเรือนก็15กิโลกรัม
อืม
อันนี้ทางช่างตวงวัดเองเจ้าพนักงานเขาก็ออกตรวจนะครับในถังก็15กิโลก็ต้อง55กิโลจริงๆนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นกฎหมายที่กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบ หรือในส่วนของปั๊มน้ำมัน
ครับ
นะฮะซึ่งวันนี้ก็ทราบว่าราคาน้ำมันก็ มีราคาสูงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่หัวจ่ายน้ำมัน นะฮะซึ่งก็เป็นมาตราชั่งตวงวัดประเภทหนึ่งนะครับ
อืมครับ
จ่ายออกมา5ลิตรเราก็ต้องตรวจสอบนะครับทุกปั๊มน้ำมันก็ต้อง5ลิตรนะครับ
อืม
อาจจะมีบวกมีลบตาม มาตรฐานที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะครับ
อืม
อันนี้ก็ทุกหัวจ่ายก็ต้องมีการขออนุญาตนะครับ
อื
ก็เราก็บังคับใช้กฎหมายช่วงนี้
ม ครับ
นะครับอย่างเคร่งครัดนะครับก็ได้สั่งการพาณิชย์ทั่วประเทศนะฮะว่าต้องตรวจตราแล้วก็ตรวจสอบเฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม ช่วงนี้คงจะต้องลงพื้นที่แล้วออกไปตรวจตาดูกันเยอะเพราะว่าถ้าจะเป็นห่วงใน modern trade ไม่ค่อยน่าห่วงห่วงทางของตลาดสดหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้ด้วยราคาที่มันปรับขึ้นปรับลงบ่อยๆเนี่ยกังวลไหมครับว่ามันจะมีการฉวยโอกาสเกิดขึ้นแล้วก็พาณิชย์จะต้องลงไปตรวจสอบทีขนาดไหนครับ
อันนี้เราก็พยายามที่จะ จัดชุดตรวจทุกวันนะฮะไม่ใช่พยายามเป็นข้อสั่งการเลยนะครับท่าน
อืม ครับ ทุกวัน
รองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านจุรินทร์เนี่ย
ครับ
ท่านสั่งการมาที่ปลัดกระทรวงนะครับต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็กำชับพาณิชย์จังหวัดเนี่ย ติดตามนะครับทุกวันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องรายงานทุกวันนะครับผมได้รับรายงานทุกวันครับ
อืม
อย่างล่าสุดนี่ก็ในช่วง7วันก็ทั่วประเทศก็ไปตรวจอย่างที่เรียนนะครับเกือบ
ครับ
2,000 แห่ง
ครับ
โดยตรวจหมดแล้วครับทั้งโมเดิร์นเทรดร้านค้า
อืม
แล้วก็ตลาดนะครับตลาดสดเราเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางรายใหญ่เนี่ยนะครับเราก็ตรวจนะครับ
อืม อืม
อย่างทั่วถึงพอสมควรนะครับ
ครับ แล้วสถิติการโทรเข้ามาร้องเรียนนะครับท่านรองครับมีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะอะไรไหมครับช่วงนี้1569แบบโทรเข้ามาว่าเจอราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีการมีอัตราเพิ่มขึ้นไหมครับหรือว่ามันปกติอยู่
ช่วงนี้ยังปกติอยู่นะครับ
อืม ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่น่าจะต้องกังวลเนาะโอ้ถือว่าการทำงานมันได้ผมมองมุมมองว่ามันเป็นการทำงานที่เป็นผลสำเร็จเพราะด้วยความที่พาณิชย์ลงพื้นที่อย่างที่ท่านรองบอกทุกวันนะ คราวนี้เรื่องของการที่จะไม่สำแดงราคาไม่ติดป้ายนู่นนั่นมันก็คงจะช่วยไปได้เยอะเหมือนกันนะฮะ ท่านรองครับคราวนี้ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนรู้สึกไอเรื่องของการไม่สำแดงราคาเนี่ยมันซึ่งหน้ามันชัดเจนมันโทรแจ้งได้แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่ามันแพงขึ้นคำว่ารู้สึกนี่สิทำอย่างไรดีฮะท่านรอง รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแพงอย่างเงี้ยเรามีมาตรฐานในการ ตัดสินยังไงว่ามันสมควรแก่ราคาหรือมันแพงกว่าราคาอย่างเงี้ยครับ
คืออย่างนี้นะครับถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยพบร้านค้าหรือผู้ประกอบการ อันนี้ทางพี่น้องประชาชนอาจจะใช้คำว่ารู้สึกก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ครับ
ก็แจ้งได้นะครับถ้ามีการฉวยโอกาสขึ้นราคาหรือค้ากำไร
อ่าอ่า
เกินควรเนี่ยก็แจ้งที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศนะครับหรือจะสะดวกก็สายด่วน1569นะครับ
ครับ
ทีนี้พอได้รับแจ้งเนี่ยทางพาณิชย์จังหวัดเองเนี่ยก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบ
อืม
อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกเป็นตามข้อเท็จจริงแล้วครับว่า
เป็น ครับเป็นกติกาละ
การขายของร้านค้าเนี่ยนะครับที่เราจะไปตรวจเนี่ย ขายสูงเกินสมควรนะครับเปรียบเทียบกับราคาต้นทุนนะฮะอันนี้จำเป็นนะครับก็ให้ความ
อืม
เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับว่าต้นทุนของร้านค้าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ขายในราคาที่เหมาะสมไหมอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม ก็คือท่านรองกำลังจะบอกว่าก็มันจะมีเกณฑ์วัดอยู่แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องตอบให้ได้แค่นั้นเองว่าทำไมถึงต้องขึ้นงี้ต้นทุนอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ จะบอกว่าทางพาณิชย์ไม่ได้ไปจับผิด คือไปดูไปควบคุมให้มันเกิดความสมดุลระหว่างทั้งผู้ซื้อผู้บริโภคและก็ผู้ค้าให้อยู่ได้ในสถานการณ์เช่นนี้ถูกไหมครับท่านรอง
ถูกครับ
อืม
อันนี้ก็ถ้าได้ยินบ่อยๆตอนนี้เราก็ใช้คำว่า win-win model นะครับ
ครับ
ก็คือ ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยซึ่งอยากได้หรืออยากขายสินค้าในราคาที่มีกำไรนะครับ เราก็บอกว่ากำไรก็ต้องเหมาะสม
อืม
นะครับในขณะที่ผู้บริโภคก็อยากได้สินค้าราคาถูกนะครับอันนี้ กระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่อยู่ตรงกลางเราก็ พยายามทำให้เกิดความสมดุลให้มากที่สุดนะครับ
อืม
ก็ทางผู้ค้าเองเนี่ยก็ต้องอยู่ได้นะครับในราคาที่มีกำไรที่เหมาะสมไม่สูงเกินสมควรนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่มีผู้ผลิต สินค้ามันก็จะขาดตลาด
ครับ
นะครับอันนี้ก็มีความสำคัญ ในขณะที่ผู้บริโภคเองเนี่ยเราก็คำนึงถึงเรื่องค่าครองชีพซึ่ง ก็ต้องได้รับความเป็นธรรมนะครับไม่มีใครหรือร้านค้าที่ฉวยโอกาสเราก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
ได้ครับโอเควันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะฮะแล้วก็ได้เห็นภาพเนาะว่าสุดท้ายมันคือเราต้องอยู่ร่วมกันในสังคมมันต้องวินวินทั้งทุกฝ่ายทั้งผู้บริโภคทั้งผู้ประกอบการนะครับวันนี้คุณพูนพงษ์ นัยนาภากรนะครับท่านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์มาให้ข้อมูลกับเราขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับขอบคุณนะครับท่านครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ